คุณจะไปไหนคะ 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 ฮะ จะไปไหน ไปใส่นี่ เป็นผู้ขับแม่นบ่ ขับให้นั่งหน่อยนะ เออ คือมาเก่งแท้วะ พอดีแหละ เข้าป่ากล้วยทางหน้าเฮือน เบิ้ง สิไปผู้เดียวตี้ ก่อน ยังแวะอยู่ ก่อน ก่อน แวะซ้ายแวะขวา ฮ้อนบ่ ได้อะไรกิน
ข้าว
ข้าวอะไร
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวกับอะไรอ่ะ
ข้าวเหนียวไง
ข้าวเหนียวกับอะไร ชิ้นใหญ่มาก ห่าน ห่าน นึกว่าแอบกินแหละ โอ้โห โอ้โห แต่มันใหญ่อีหลีเนาะ ขาอุ้งนี่นะ จักแซ่บหรือบ่ แซ่บบ่แซ่บลูกก็กินละ อันนี้เด้ ไข่ลูก เพิ่นกินไข่ลูก เพิ่นกินไข่ลูกอีหลีนี่ โอ้ย ข้อยสิเอามาให้เพิ่นกินเบิ่ง ความเห็นรถแล่นโลด
แล่นใส่
แล่นใส่ มื้อนี้วันหยัง พุธ มื้ออื่น เบิ่งเด้อ มื้ออื่นสิเอาไข่ลูกให้ ตามจริงไข่ลูกมันก็ต้องเป็นของลูกกินแหล้วเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนบ่ อุ่นๆ ตกลงไข่อะไรเนี่ย
ไข่ไก่
ไหนไม่เห็นเหมือน
เหมือนเลย
ลูกบอกไง ก็ไม่เห็นเหมือนไง อย่าไปแกะหมดนะคะ เชิญเอาข้าวค่ะ เอาไข่ลูกไม่ใช่เหรอ ลูกทำไมไม่กินละไข่ลูก
ไข่ปิ้ง
ห้าม เมื่อกี้นี่คือว่าไข่ลูก บัดนี้คือว่าไข่ปิ้งแล้ว อันนั้นอะไรนะ กินอยู่นะ
ข้าวเหนียว
หยิบอยู่นะ มาหยิบใส่ปากนะ
หมู
ใช่เหรอ ปาด แนวแซ่บรอกินเมื่อล่ะ เฮ็ดหน้าตาเซยอีก เฮ็ดบ่ฮู้บ่ซี้อีกโพ สิกินหมดอยู่บ่ฮะ คือมาสิ้นบักเหย่อแท้เต็มจานเลย อืม ตอนเหย่อแท้วะ ป๊าด ให้ข่อยบ่ท่วงนี่ก็บ่ได้กัดดอก โม่งเขาหมดแล้วเบิ่งทรงนะ ทำเป็นกัดหยอมไว้ ที่จริงแล้วก็อยากใส่หมดหั่นล่ะ ทำเป็นคือ สิหมดสิบนิ้วพู้นบ่เดี๋ยวนี้
ก็มันติดอยู่ให้ทำอะไร
โอ้ กับมือก็หยิบก็ได้ดอก
มือไม่ว่าง
อืม จิ้มทำไม
อิ่มแล้ว
ฮะ
อิ่มแล้ว
ก็โพดดอกผู้ใดสิกินแล้วนะ ข้าวเหนียวอีกถุงหนึ่งพู้น ไก่อีกจานหนึ่งพู้น ซี่มามั่วซั่วนี่ อิ่มแล้วไปกินยาเลยยังไออยู่